คุยกับการบอกมาทุกวันไม่ใช่เหรอ
ไม่มีใคร น่าจะเป็น ญาติพี่น้องกัน
ถามว่าไม่ มันเป็นน้อง ผมอยากเจอเบิร์ดเฉยพี่ ไม่อยากถามว่าพี่มันบอกว่ามันจะมาไม่เห็นมาเลย ไม่พูดพี่ก็แค่ให้มันมาพี่ รับไม่ได้ น้องมันเป็นเด็กสายไหมด้วยรู้จักมันด้วยพี่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
เฮียคอนเทนต์แม่งแต่ละอย่าง
ก่อนหน้านี้ ก็ไม่ค่อยได้ถามพี่เพราะว่าเขาทำงาน แต่เล่นเกินไปเล่นแรง เล่นแรง
เราก็ถือว่ามันมาแรงนี่แหละเพราะว่าคลิปมันก็ผ่านมาค่อนข้างนาน
แรงเยอะพี่ ไม่แล้วข้องใจว่ามันบอกว่ามันจะมาทุกวันแต่มันไม่มา แค่นั้นเองพี่ผมอยากเจอมันเฉย
คุณมามานี่เอามา
เอาละพี่
มันน่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ
ลองพูดเลยแล้ว
จะมาหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ
กินเหล้าหึงเลย กินเหล้าหึงเลย ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยนะครับผมนี่ นะครับโอ้โหสุดยอดมากหนึ่งนายครับผม สองนายครับตำรวจสองนายนะ ตำรวจสองนายครับมาดูแลความปลอดภัย นะครับพี่เขามาตามหาเบิร์ดวันว่างๆครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ที่รู้ๆคือว่ามาตามหาเบิร์ดวันว่างๆรู้แค่นี้ครับ
2 3โอ้โห 2523เลยตก
นี่ โอ้โหมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นนะทุกท่านเลย ไม่โหดไม่มานะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมได้กลิ่นเหล้ามาจากที่ไหนนะแต่มันหึ่งมาเลยนะ หึ่งหมายความว่ากลิ่นมันโชยอ่ะกลิ่นโชยแรงอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นของใครนะมันมาจากไหนไม่รู้มันเตะจมูกผมไม่ใช่อะไรหรอก นะฮะ หรืออาจจะผมได้กลิ่นผิดหรือเปล่า ผมอาจจะได้กลิ่นผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเป็นกลิ่นอย่างอื่น สรุปจะสัมภาษณ์หรือไม่สัมภาษณ์เลย
เขามาถามทุกคนผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
พี่คนนี้นะครับผมก็จะให้สัมภาษณ์ไหมเนี่ย
ผมมางานน้อง
ไม้นี่จ่อเลยนะ สรุปแล้วไม่สัมภาษณ์
ไม่ใช่แล้วสัมภาษณ์อะไรผมไม่ได้มาหามัน
เอาเลย
ผมมางานน้องผมเฉย
อ๋อมางานน้องเฉยๆไม่ได้มาหาเบิร์ดใช่ไหมครับ <laughs> พี่ก็บอกว่าไม่ได้มาหาไอ้เบิร์ดอีกคนนึงมาหาไอ้เบิร์ดว่าอย่างนั้น
แล้วหัวลายเยอะแยะก็ไม่ถาม
อ๋อพี่กำลังจะบอกว่าเห็นกูหัวลายก็เลยจ่อกล้องมาที่กู
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ไปเดินถามหามันทำไมล่ะเบิร์มก็น้อง
เอาผมไม่เกี่ยว โอ้โหนะครับเข้าใจผิดนะครับผมคนละคนครับพี่ก็บอกงี้นะกูไม่เกี่ยว โอ้ยนะเอาให้ตกใจนะเอาฮาเลยนะเนี่ย คือแก มางานน้องเบิร์ดไอ้น้องแบงค์เฉยๆ แกไม่ได้มาตามล่าเบิร์ดอีกคนหนึ่งอะตามล่าเบิร์ด แต่เห็นแกหัวลายแกว่าอย่างนี้แล้วก็มาจ่อไมค์มาที่กู เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทุกท่านมันก็ขำเหมือนเนาะโอ้ยเนาะเข้าใจผิดนะครับผมนักข่าวนี่ก็แสบนะครับผม นะครับผมก็ว่าอยู่ท่าทางแกหนิมๆนะท่าทางแกไม่ใช่นักเลงนะแต่แกสักลายเฉยๆ <laughs> นี่นะพี่เขาก็ดูหนิมๆนะ นะนี่แหละไงครับทุกท่านตัดสินคนอย่าตัดสินที่ลายสักนะครับผมเอ๊ะมันเสียหายกันหมดเลยนะเนี่ย พี่เขาไปแล้วนะครับผม โอ้ยนะครับผม
อยากจะสื่ออะไรถึง วันว่างๆเบิร์ดเนี่ยให้เขาทำอะไรเช่นให้มาขอโทษให้
ไม่ครับพี่บอกมาเลยว่าคิดถึงครับให้มาวันใส่วันออมเงินหน่อยครับ
คืออย่างนี้ ผมอยากจะ
ง่ายๆเลยครับให้ว่างหน่อย
ผมอยากจะให้มันนะให้มันมา พูดความจริงดีกว่า ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเอาคนผิดมา แค่นั้นเองเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนปัดหมดตอนนี้ตัวติดคุก อย่ามันมารับหน่อยมารับหน่อย
เล่นอะไรก็พอสมควรหน่อย เกินอารมณ์ มันบอก สังคมก็มองกันอยู่
ไม่ว่าจะเป็นใครทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ดูไว้ครับอย่างนี้มันแรงเกินไปใครก็รับไม่ได้หรอกเป็นพี่เป็นน้องใครก็ไม่ยอมนะ ถ้าเกิดลองเป็นพี่น้องคุณบ้างโดนอย่างเงี้ยจะรู้สึกไง ดูกันไว้
ก็ฝากว่าอย่าไปติดตามมันแล้วกัน นะ
มันคงไม่ว่างแล้วแหละผม
เพราะมันรวยเพราะเรื่องพวกนี้ก็มาทำอีกก็ไปติดตามมันแล้ว ก็ไม่ต้องมีทางให้มันหากินดีกว่า
มันรวยจะตายไหนแบงค์มันมีอะไรบ้างเนี่ย
หามันโยนเศษเงินให้เขาเศษกระดูกให้มัน
พี่ช่วยแนะนำสังคมหน่อยครับว่า วิธีการกระทำแบบนี้มันเป็นพวกคอนเทนต์ดีหรือขยะช่วยบอกสังคมหน่อย
อันนี้ทุกคนไม่ต้องถามเลยยกมือเลยขยะไหมขยะไหม
ขยะอยู่แล้ว
ขยะยังไงก็ขยะ
อะไรอย่างเงี้ย แรงไป ท่านมาเลยดิ
เอาสร้างสรรค์ที่มันสร้างสรรค์เป็นประโยชน์คนดูแล้ว
เห็นบ่อย
ถ้าเราเคย พยายามจะติดต่อไปบอกไหมว่ามันไม่ควรทำ
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วผมโคตรเกลียดเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันทำหลายอย่างเลยหลายๆทุกคนได้เห็นคลิปที่มันทำเนี่ยมันหยาบคาย แล้วมันก็ต่ำ แต่ว่าเราไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายเขาการหากินของเขาแต่รู้สึกมันจะแรงรุนแรงจนกัดเกิดการเสียชีวิตเนี่ยมันรับไม่ได้ไงรับไม่ได้
บางคนบอกว่าตอนที่น้องอยู่ไม่มีใครออกมาพูดไม่มีใครมาปกป้องน้องเลย
คืออย่างนี้
ตาย อันนี้มันต่างคนต่างชีวิตพี่เราอยากจะพูดตรงนี้ยังไง
ทุกคนพวกผมก็ทำงานกันถูกไหม ถ้าไม่อยากไปก้าวก่ายชีวิตน้องมันถ้าคิดว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ถามว่า มันจนตายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
แต่พี่ที่ถามว่าตอนน้องเสียชีวิตแล้วไม่เข้ามาเข้ามาดูแล จริงๆตอนยังไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็อยู่กับผม ไปแจ้งความไปออกข่าวผมนี่แหละพาไปทุกอย่างจะมีเรื่องไก่เกลือในกรุงเทพผมก็เนี่ยแหละพาไปเอง ทุกอย่างแต่ไม่มีเราไม่ได้ลงโซเชียลหรืออะไรมากเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะแล้วก็ช่วยน้อง น้องมีงานอันหมดซ่อมก็คือซ่อมรถมาก่อนจะเสียชีวิต เราก็ทำให้เขา จะมาบอกว่ามาช่วยเรา คุณไม่รู้มากกว่าถูกไหมถ้าเกิดคุณรู้เนี่ยคุณวิเคราะห์ดูดิ ว่ามันมีเหตุผลนี้จริงหรือเปล่าไม่จริงไม่จริงหรือยังไงแล้วก็มาพูดนะ ง่ายครับ
ที่ขอมาวันนี้แล้วก็คือ
อยากเจอ อยากเจอครับพูดเลยคำเดียวอยากเจอ
แสดงความรับผิดชอบหน่อย
ก็จะคุยกับเขาครับ
ไม่ใช่ครับพี่บอกว่าอยากให้เขารับผิดชอบ
ก็ดูคุณยายดิครับรับผิดชอบไงอ่ะคุณยายเหลือคนเดียวตัวคนเดียวครับใช่ไหมล่ะก็รับผิดชอบในว่าคุณยายจะแบบ
เจอนี่คือแค่คุยแค่อยากถาม
ใช่
ไม่ช่วยมา
ผมแค่คุยครับ
ไม่ใช่ไหม
ก็อันนี้ส่วนตัวผม ไม่แตะตัวเขาอยู่แล้วแต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ว่าผมไม่รู้เพราะว่ามันมีความแค้นของคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วผมไม่แตะเขาอยู่แน่นอนเพราะว่าคนอื่นผมไม่รู้นะไม่รู้
เขาอาจจะดูข่าวไลฟ์สดอะไรอยู่เขาเห็นว่าพี่มากันเยอะเขาอาจจะไม่กล้ามาหรือเปล่า
ก็แล้วแต่เขาครับแต่ว่าผมรอ3 วันเลยตรวจ3 วันใช่ไหม
เราจะมาไม่ได้
ผมมา3 วันเลย
ชีวิตพาไปงานอย่างนี้คุณต้องมารับผิดชอบหน่อยคุณจะหลบหนีไปตลอดไม่ได้หรอก
ไม่พูดเขาเรียกว่าจะมา
ฝากถึงไอ้เบิร์ดด้วย พูดว่าคำไหนอ่ะใช้คำนั้นด้วย
ผู้ชายเข้ามาเหรอ
จะมาผู้ชายไม่ต้องหนีหนีไม่พ้นหรอกครับหลบไปตลอดชีวิตไม่ต้องหลบมาคุย
พี่ครับก่อนหน้านี้เคยเตือนคุณแบงค์ไหมครับว่าให้ระวังบุคคลคนนี้เอาไว้
ไม่ครับผมเห็นเขาอยู่ด้วยกันก็โทรบอกผมนี่แหละแต่ผมว่าเห็นว่าน้องมีงานก็รู้สึกดีแต่ไม่ได้รู้ว่าจะแรงอะไรขนาดนี้
แล้วที่ผ่านมาเราเคยแบบไปตามน้องหรือพาไปแบบ
เคยครับเขามาฟ้องผมนี่แหละผมก็จะไปหลายทีแล้วครับแต่จังหวะว่าเขาเป็นทำงานร่วมกันเราก็ไม่อยากยุ่งอะไรเขาเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเขาจะไม่มีงานด้วยผมก็สงสารน้อง
พี่จะเวลาไปได้ให้เขาอยู่กับคนกลุ่มนี้เหมือนเดิม
ก็คงไม่ครับ
ส่วน ตัวมองว่ายังไงตอนอยู่แล้วเบิร์ดก็บอกว่าเขารู้สึกสำนึกผิดเรามองว่าเขาสำนึกผิดจริงไม่จริง
สำนึกตอนเสียชีวิตอะนะ แล้วก่อนหน้านี้มันทำมากี่รอย มันไม่สำนึกมั่งไงคลิปที่เตะสับศอกน้องอย่างเงี้ยแรงเกินไป
ไฟเผาหัว
ไฟเผาหัวกินขี้อย่างเงี้ย
กินขี้กินเยี่ยว
เอาไหมล่ะเดี๋ยวผมจ้างคุณก็ได้
ไม่จ้าง
ไม่จ้างได้
ไม่ได้จ้าง
จ้างได้เบิร์ดวันว่างๆครับผม
เดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวผมให้มันอมขี้บ้างเดี๋ยวผมให้มัน50,000
เอาไหม
เอาไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
ให้มัน50,000ให้มันอมขี้เนี่ย3 นาที
แบบที่มันทำ ไม่รับไม่ได้เลยมันทำรับได้ไง
คนไม่ได้หมา
แล้วแบงค์มันไม่สู้คนมันไม่ได้อย่างนั้นเด็ก
คือมันก็ต้องการเงินนั่นแหละใช่ไหมเพราะว่ามันทำมันเกินไป ไม่มีใครรับได้หรอก
ก็ฝากด้วยครับฝากเจอครับ
โอเคครับ ฝาก อย่างนี้ฝากอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปติดตามมัน
แต่ก็ฝากมาวัดด้วยนะครับ
พี่แล้วสุดท้าย3 วันแล้วเขาก็ไม่มาเหรอครับถ้า 3 วันแล้วเขายังไม่โผล่มาอีก
ก็
หมายถึงว่าเบิร์ด
ก็ไม่
ไม่แมนไง
ก็ตามสภาพครับไม่โผล่ก็เจอที่ไหนก็แล้วแต่สังคมจะดูเอาเองครับเพราะผมก็ไม่สามารถไปห้ามใครได้แต่ผมมาเจอเขาผมคุยแน่แต่น้องเพื่อนผมไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับคุณหรือเปล่า
ให้สังคมตัดสินด้วยละกันครับในการกระทำ คลิปที่มันรุนแรงกับ คนที่สติสัมปชัญญะไม่สมประกอบ
พูดจิ๊กโก๋มาหน่อย
เขาก็
มา
นะทำเพื่อแลกรายได้ของเขาแต่บางทีมองคนให้เป็นคนบ้าง ไม่ใช่มองคนเป็นสัตว์เป็นที่ระบายอารมณ์เพื่อสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองอยู่ดี ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมฝากด้วยครับ